ก่อนจะไปดูคลิป Rogue Tier สี่เนี่ยแวะมาดูตัวของ Phill Coulson สักนิดหนึ่งนะครับ เขาได้เป็นยูนิฟอร์มใหม่นะครับ ซึ่งเป็นยูนิฟอร์มเทศกาลจะมาขายแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะไม่ลดราคา ราคาเต็มจะอยู่ที่ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ คริสตัล ซึ่งใครที่ไม่ได้มีเพชรเยอะหรือว่ากำลังชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อ Coulson หรือเอาไปซื้อตัวอื่นดีไหมอะไรเงี้ย คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาช่วยแนะนำแล้วกันว่าสรุปแล้วเนี่ยคุณควรที่จะซื้อยูนิฟอร์มนี้ไหมนะครับ พูดตามตรงเลยแล้วกันว่า Phill Coulson เนี่ยถึงแม้ว่าแอนิเมชันมันจะดูสวยดูมีความเป็นเทศกาลหิมะอะไรก็ตาม เราคงจะไม่ได้เอาตัวละครมันไปใช้ในการทำ damage จริงๆนะครับ เพราะว่าสายสีฟ้าผู้ชายเรามีตัวละครที่เก่งแล้วก็สามารถทำ damage ได้ดีกว่า Phill Coulson ตั้งหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cable Doctor Strange Star-Lord Professor X นะครับ Magneto เพราะฉะนั้นเนี่ย Phill Coulson ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะโฟกัสเอานางไปใช้เป็น support ซะส่วนใหญ่คือเป็น support ล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ artifact ของนางเนี่ยมีตัวของ skill support มาให้ด้วยนะครับ ในระดับ สี่ ดาวผมเพิ่งไปแลกมาเนี่ย จะไม่สนหลบหลีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ต่อ boss type แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเป็น หก ดาวเนี่ยจะเป็น สิบห้า กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช่ไหมหรือว่าเป็น ยี่สิบ กับ สิบห้า ขอเช็คแป๊บหนึ่ง เป็น สิบห้า กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ถ้าเกิดได้ หก ดาวมาเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับ แต่ผมคิดว่า สี่ ดาวเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ Passive Tier สอง ของ Phill Coulson นะครับ จริงๆมันเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ ตีวายไลเพิ่มขึ้นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับ damage จากวายไลเบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของการันตี cri ยังมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ติดยูนิฟอร์มเนี่ย มันจะสามารถส่งผลให้กับแค่ตัวละครที่เป็นฮีโร่เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราติดยูนิฟอร์มเนี่ย มันจะสามารถส่งผลให้กับทุกคนในทีมเลย เพราะฉะนั้นตัวละครที่เป็นวายร้ายเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยผมคิดว่าตัวละครที่จะได้รับ buff จาก Phill Coulson โดยตรงเลยนะครับ นั่นก็คือตัวของ Magneto ในวันของฟ้าวายร้ายเนี่ยเราจะใช้เป็นทีมนี้เนาะ Magneto Lead แล้วก็เป็น Mysterio กับ Enchantress Support นะครับ ซึ่งก็สามารถทำคะแนนได้เยอะนะครับ เกิน สิบแปด ล้านถ้าเกิดเล่นดีๆ อันนี้คือเป็น หนึ่ง Lead แล้วก็สอง Support แต่ถ้าเกิดเป็นวันของฟ้าชายเนี่ย เราไม่สามารถใช้ Enchantress ได้นะครับ เมื่อก่อนเราจะใช้เป็นตัวของ Cyclops ซึ่ง Cyclops เนี่ยมัน buff เพิ่มโจมตีพลังงานแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกันนะครับ buff โจมตีพลังงานกับ buff ตีวายร้ายหรือว่า buff ตีบอสแรงขึ้นเนี่ย buff โจมตีพลังงานคือมันอ่อนสุดเลยนะครับ อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสามารถเอา Phill Coulson มาแทนตัวของ Cyclops ได้นะครับ จะยิ่งทำให้ Magneto ของเราเนี่ยสามารถทำคะแนนได้มากขึ้นไปอีกนะครับผม อืม ก็คะแนน เอ บี เอ ของคุณเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่มันก็แอบน่าเสียดายนะ เพราะว่า Artifact ของ Phill Coulson นะครับ ที่มันเป็น Artifact สาย Support เนี่ย มันจะสามารถ sup ได้แค่กับ Hero Ally เท่านั้น เพราะฉะนั้น Magneto เนี่ยก็จะสามารถใช้ Support จาก skill Passive Tier สอง ของ Phill Coulson ได้เท่านั้นนะครับ มองในอีกแง่หนึ่ง ถ้าเกิดจะคิดว่าซื้อยูนิฟอร์มเพื่อให้มัน sup ได้ทุกคนเนี่ย จากตอนแรกที่ sup ได้แค่ฮีโร่เนี่ย ผมว่ามองอย่างนั้นก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ เออ แล้วก็แลก artifact มายังสามารถเอาไป sup ลูน่าได้ใน ABX ABL ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะเอา Coulson นะครับไปเล่น support Magneto ใน ABX เทียบกันกับทีมของ Cyclops ดูว่าคะแนนจะห่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Luna Snow ด้วย จะไปดูกันว่าทำไมนะครับ Phil Coulson ถึงเป็น support ที่ดีสุดสำหรับ Luna Snow ใน ABX ABL นะครับ บอกเลยว่าการที่ Luna Snow เนี่ยมี Phil Coulson ติดมาในทีมนะครับ จะทำให้สามารถทำคะแนนได้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เล่นง่ายกว่าเดิมมากๆนะครับ โอเค ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจสนับสนุนคนทำช่องด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลย มาเริ่มกันใน ABX เงื่อนไขฟ้าชายนะครับผม เป็น Magneto Lead แล้วก็ Mysterio กับ Coulson Support นะครับ เอาจริงเรายังไม่จำเป็นต้องอัพ tier สาม Coulson ก็สามารถเอามา sup ได้ ในกรณีนี้เนี่ยผมไม่มีสมุด tier สามเพราะเพิ่งอัพเวนวูไปเนาะอืมแต่จากที่ลองเล่นมาประมาณ สิบ กว่าตาเนี่ย จากที่ผมสังเกตได้นะ คือด้วยความที่ผมเล่น ABX มานานมาก แล้ว Magneto คือเล่นจนช่ำเล่นจนชินมือแล้วเนี่ย ความต่างของคะแนนมันต่างอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ต่างขนาดนั้น มันก็ไม่ถึงแบบล้านสองล้านหรอก มันก็ต่างแค่หลักแสน เพราะว่าด้วยความที่ผมอะจำแล้วก็เล่นเป๊ะแทบจะทุก combo เลยนะครับ คือเหมือนมี muscle memory ที่แบบค่อนข้างรู้ว่าเออตรงนี้ต้องกดตรงไหน ตรงนี้เวลาบอสโดดมาอย่างงี้ต้องกดอะไรยังไง เพราะฉะนั้นความห่างของคะแนนจากที่ผมเล่นมาเนี่ยมันไม่เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นทั่วไปที่อาจจะไม่ได้เล่นช่ำ อันนี้คือไม่ได้จะแบบเหยียดหรือบอกว่าเออพวกมึงเล่นไม่เก่งหรืออะไรยังไงนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นทั่วไปที่อาจจะไม่ได้มีการเล่นบ่อยเท่าผม หรือว่าไม่ได้มีการฝึก ไม่ได้มีการเล่นช่ำเล่นชำนาญเท่าผม หรือว่าเท่าคนอื่นๆที่เล่น ABX มานานน่ะนึกออกใช่เปล่าผมคิดว่าความต่างของคะแนนน่ะมันจะยิ่งเห็นชัดแล้วก็จะยิ่งห่างออกไป ยิ่งจะมี gap ความห่างของคะแนนมากกว่าคนที่เขาเล่นช่ำๆอยู่แล้วนะครับอืมอันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะโน้ตไว้ให้ เพราะว่ามันก็มีหลายคนที่ผมบอกมาว่าเฮ้ยลองเอา Nick Fury Lead ใช่ไหมให้ Luna กับ White Fox เอาไปเล่นกับอีกทีมหนึ่งเป็นตัวของ Coulson Luna White Fox เขาเล่นห่างกันกว่าที่ผมเล่นอีก คือเขาบอกว่าอุ๊ยคะแนนเพิ่มเป็นล้านเลยพี่อะไรเงี้ยแต่จากที่ผมเล่นนะมันก็เพิ่มแค่แบบหลักแสน อยากให้เข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็เอาจริงตรงนี้ไม่ได้มีอะไรมากแล้ว เดี๋ยวเราจะ skip ไปตรงตอนจบเลยว่า Magneto ที่มี Coulson support เนี่ยจะสามารถทำคะแนนได้เท่าไหร่นะครับ ยี่สิบ วิสุดท้ายก็ถึงประมาณ หกจุดห้า หกจุดสี่ ล้านแล้วนะครับ น่าจะมีโอกาสทำคะแนนได้ถึง สิบแปด ล้านแน่นอน แต่บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปที่ผมเล่นได้ดีที่สุดนะครับ มีช็อตที่พลาดหลายรอบมาก ถ้าเกิดใครสังเกตดีๆ แต่ว่าน่าจะไม่ทันสังเกตหรอกว่าผมเพิ่มความเร็วนะครับ แต่ว่าบอกไว้ว่ามีช็อตพลาดประมาณ สามสี่ รอบเลย สามารถเล่นได้เป๊ะแล้วก็แม่นยำกว่านี้มากๆนะครับ ด้วยความที่บอสในซีซั่นอัมพาตมันกระโดดเยอะกว่าซีซั่นอื่นๆนะครับทำให้บางทีเนี่ย skill tier สามของแมกนีโตอาจจะไม่โดนบอสบ้างอะไรเงี้ยซึ่งคะแนนมันก็หายไปประมาณแสนสองแสนแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเล่นดีๆจับจังหวะดีๆนะครับ มันจะสามารถทำคะแนนได้ถึง สิบแปด ล้านแน่นอน ซึ่งปกติผมเล่นถึง สิบแปด ล้านอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะมีไซคลอปนะครับ แต่ว่าในนี้เนี่ยบอกตามตรงว่าไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเล่นไม่ได้เน้นคะแนนขนาดนั้น แต่ว่าเล่นพอให้มันแบบคะแนนมันนิ่งในระดับหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นความต่าง แต่ถ้าเกิดมาตั้งใจเล่นจริงจังเนี่ย ถ้าเกิดเป็นทีมไซคลอปผมก็สามารถเล่นได้ถึง สิบแปด ล้านได้นะครับ อืม อันนี้เดี๋ยวข้ามไปดูตอนจบเลยดีกว่าว่าไซคลอปนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มี Phill Coulson จะสามารถทำคะแนนได้ห่างกันเท่าไหร่เนาะ เอาจริงตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเล่นดีกว่าตามเมื่อกี้อีก มันมีจังหวะ สกัดบอส มีจังหวะ combo ที่สวยกว่า เกียร์ติดสวยกว่าอะไรเงี้ย อืม แต่ว่า นั่นแหละ อย่างน้อยมันก็จะมีความต่างแน่นอน เพราะว่า buff โจมตีพลังงาน สี่สิบ เทียบไม่ติดกับ buff โจมตีไวร้ายแรง ห้าสิบ เลย ถามว่ามันต่างกันขนาดนั้นไหม มันก็ต่างกันขนาดนั้นนะ แต่ว่าไม่ได้แบบเวอร์มากๆอะไรขนาดนั้นนะ ไม่ใช่แบบ ตีบอสแรงขึ้น หกสิบ ไปเทียบกับเพิ่ม buff โจมตีพลังงาน ยี่สิบ มันไม่ได้ไม่ได้ห่างขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ยังจะมีความห่างให้เห็นอยู่ แล้วผมเชื่อว่า ผู้เล่นทั่วไปน่าจะเห็นความต่างได้มากกว่าผมนะครับ เพราะว่าผมเล่นค่อนข้างเป๊ะอะ มันหาความต่างได้ ค่อนข้างยาก ต่อมาเป็นตัวของ Luna Snow นะครับ บอกเลยว่าอันนี้เป็นโจทย์ยากมาก เป็นโจทย์ยากมากที่ผมจะทำให้คนดูเห็นว่า Phill Coulson มันช่วย Luna ยังไง แต่ว่าในกรณีเนี่ยผมใช้เป็น Luna Lead นะครับ ซึ่ง Luna Lead เอาจริงไม่ช่วยอะไรเลยสำหรับตัวของ Luna เอง แต่ผมจะอยากให้เพื่อนๆลองไปเล่นดูเอาเองละกันว่าตัวของ Luna Snow เนี่ยให้ลองจัดทีมตามนี้นะครับ ทีมแรกคือเป็น Nick Fury Lead นะครับ ซึ่งมีทั้ง buff lead โจมตีแล้วก็ support คือมี buff ตีไวร้ายแรงแล้วก็เพิ่มโจมตี สอง อย่างเลยนะครับ แล้วก็เป็น White Fox คือทีมแรกเนี่ยเป็น Nick White Fox Luna แล้วทีมที่สองนะครับเป็น Luna Lead Coulson แล้วก็ White Fox นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองเล่นทีม สอง ทีมนี้ดู แล้วก็มาดูกันว่าคะแนน สอง ทีมเนี้ยทีมไหนจะมากกว่ากันนะครับ แต่ ถ้าเกิดถามผมว่าทำไม Luna ถึงใช้กับ White Fox แล้วก็ Coulson เป็นทีมที่ดีที่สุดสำหรับ ABX ABL บอกเลยว่า Luna เป็นตัวที่ไม่มีการันตี cri นะครับ และ Coulson เนี่ยมี buff การันตี cri มาให้ ซึ่งเป็น support ตัวเดียวในเกมที่มี buff การันตี cri มาให้ และสำหรับตัวที่ไม่มีการันตี cri นะครับ อย่าง Luna หรือว่า Moon Knight Mercury อะไรเงี้ย buff การันตีคีผมว่ามันเป็น buff ที่มีค่ามากกว่าพวกตีไวร้ายแรงขึ้น หรือว่าตีบอสแรงขึ้น หรือว่าเพิ่มโจมตีอีกนะครับ มันทำให้ลูน่าสามารถเล่น combo ได้ smooth มากขึ้นนะครับ กด combo ได้ง่าย แล้วก็ combo ต่อไปเนี่ยสามารถวน ได้แบบ ไม่ติดขัดอะเออเราไม่ต้องรอว่าเอ้ยช็อตนี้เกียร์จะติดไหมช็อตไหนเกียร์จะติดช้า ถ้าเกิดเกียร์ติดช้าต้องเริ่มใหม่ ผมว่ามันจะทำให้ loop ของการ ติด buff เกียร์ลูน่ามัน perfect มากๆนะครับอืมลองไปเล่นดูแล้วผมจะรู้นะครับ เพราะว่ามันก็มีหลายคนที่บอกว่าเอ้ยเล่นลูน่าได้น้อยเขาทักมาหาผมนะครับ ผมก็บอกว่าเอ้ยลองใช้ทีมนี้ลองเอาโคสันมาใช้ดูนะครับ คือตั้งแต่ยังไม่มียูนิฟอร์มเข้าแล้วแหละ เขาบอกเออเล่นโคสันแล้วได้คะแนนเพิ่มมากขึ้นจริงๆนะครับ ก็ อยากให้ลองไปเล่นดูเอาเอง เพราะว่าจากที่ผมเล่นอ่ะด้วยความที่ผมเล่นเป๊ะมากๆลูน่าเล่นเป๊ะกว่าแมกนีโตอีกนะครับ ความต่างของนิกฟิวรี่กับ Phill Coulson ที่ผมเล่นได้เนี่ยมันต่างกันแค่หลักแสนเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นทั่วไปอย่างคนนึงเขาทักมาบอกผมว่าเออเขาเล่นห่างกันแบบ เจ็ดแปด แสนเลยนะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับ แต่อาจจะ อยู่ที่ดวงด้วยแหละ ถ้าเกิดเล่นนิกฟิวรี่แล้วเกียร์ติดรัวๆซึ่งสำหรับตัวที่ไม่มีการันตีครินะ เป็นไปไม่ค่อยได้หรอก ถ้าเกิดเล่นนิกฟิวรี่แล้วเกียร์ติดรัวๆอันนี้มันก็ถือว่าดวงดีแล้วกัน เพราะว่าอย่าง พวกผู้เล่น เอ บี เอ็กซ์ อันดับต้นๆยังบอกเลยอย่างเพโดรก็บอกว่าลูน่าเนี่ยเป็นตัวที่ต้องใช้ดวงในการเล่น ไม่ว่าจะเป็น U เก่านะครับ Lifestyle Series หนึ่งหรือว่าเป็น U นี้ก็เป็นตัวที่ต้องพึ่งดวงในเรื่องของการติด buff เกียร์ม่วงนะครับ ส่วน U เก่าเนี่ยก็ต้องพึ่งดวงในเรื่องของการ re skill กับ skill tier สามที่ถ้าเกิดมัน ขยับไปโดนมอนนิดนึงอะไรเงี้ย damage ก็จะหายไป เป็นตัวที่เล่นน่ารำคาญมาก แต่ว่าตอนนี้ไม่น่ามีตัวไหนน่ารำคาญเท่าโลกิอีกแล้วนะครับ ก็หวังว่า buff โลกิเหอะ แต่บอกเลยว่า สังเกต buff เกียร์นะครับลูน่าแทบจะติด buff ทุกทุก buff เลย แทบจะไม่มี buff ไหนที่มัน delay เลยนะครับ เอาจริง Phill Coulson อาจจะดูไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคน ซึ่งผมเข้าใจนะครับในคลิปที่ผมเพิ่งเล่นให้ดูเนี่ย อาจจะดูเหมือนว่าคะแนนมันเพิ่มแค่หลักแสนเอง อาจจะไม่ได้จำเป็นหรือเปล่า แต่ว่า support เราก็มีเยอะอยู่แล้วจำเป็นต้องซื้อ Phill Coulson มาหรือเปล่า แต่ว่า เออ จะว่างั้นก็ได้ เอาจริงๆปะจะว่างั้นก็ได้ ถ้าเกิดเทียบกับตัวละครอย่าง Mysterio หรือว่ามอร์แกนที่มันมีเงื่อนไขบางเงื่อนไขที่มันเฉพาะทางจริงๆอ่ะ ผมคิดว่าตัวพวกนั้นอาจจะยังน่าซื้อกว่านะครับ แล้วก็ตัวของ Phill Coulson มี command สามารถใช้ sup ด่าน command ได้นะครับในบอล Legend อันนี้คือข้อดีของ Phill Coulson แล้วกัน แต่ยังไงผมก็คิดว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการเน้นคะแนน เอ บี เอ็กซ์ เนี่ยต้องการเป็นสาย เอ บี เอ็กซ์ นะครับควรจะจัดตัวของ Phill Coulson เอาไว้ เพราะอย่างน้อยมันก็ช่วย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นแค่แบบผู้เล่นทั่วไปมี support คิดว่ามีแบบ มี support พอใช้อยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้จะต้องการดันคะแนน เอ บี เอ็กซ์ อะไรมากมายขนาดนั้น เราไม่มียูนิฟอร์มลูน่าผมว่าข้ามก็ได้นะครับ หรือว่า จริงๆจะคิดว่าซื้อไว้สะสมก็ได้นะครับสำหรับ Phill Coulson ผมว่าต้องไปลองเล่นเองนะครับใน เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล เนี่ยต้องไปลองเล่นเองถึงจะรู้ถึงความต่างนะครับ ใครที่ไปลองเล่น Phill Coulson กับทีมของ Nick Fury หรือว่าทีมของ Magneto มาแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าเอ้ยมันเพิ่มไหมอะไรเงี้ยเผื่อจะเป็น เขาเรียกนะแรงผลักดันหรือว่าจะเป็นเครื่องมือยืนยันว่าเอ้ยมันช่วยจริงๆนะเป็นความเห็นจากผู้เล่นด้วยกันนะครับไม่ใช่มาจากทางผมฝ่ายเดียวก็ถ้าเกิดใครลองเล่นมาแล้วรู้สึกยังไงว่าเอ้ย Phill Coulson มันช่วยทีมเราเพิ่มขึ้น ก็คอมเมนต์บอกกันได้ข้างล่างนะครับเพราะว่ามีคนที่ผมไล่ให้ไปใช้ Phill Coulson มาตั้งนานแล้วแล้วเขาบอกว่าเอ้ยคะแนนเพิ่มขึ้นจริงๆก็ ไม่รู้ถ้าเกิดเขาดูคลิปนี้อยู่ก็ คอมเมนต์คอมเมนต์เป็นหลักฐานคอมเมนต์ยืนยันให้ผมด้วยนะครับโอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิป Rogue Tier สี่นะครับ